กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel BoonBoo Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ Big Patch ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันนี้เลยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เพราะว่าจากที่ผมดูคร่าวๆ ตอนแรกผมว่าจะทำเป็นโพสต์เฉยๆแบบปกติ เพราะปกติเวลามี patch แล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อย ผมจะทำเป็นโพสต์ในเพจ Facebook แล้วก็อัปเดตที่เพจนะครับ ผมสามารถไปติดตามกันได้นะ แต่พอผมอ่านข้อมูลคร่าวๆไปๆมา เอ้า แม่ง Big Patch เลยนี่หว่า ปรับเปลี่ยนกันแบบครั้งใหญ่มากนะ มีการปรับสมดุลตัวละครและอาวุธที่แบบมีผลกระทบจากการเล่นอย่างจริงจังนะ ผมเลยมาทำ patch ผมเลยมาทำคลิป เพื่ออธิบายแล้วก็วิเคราะห์ patch นี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่จะอัปเดตมาเหล่านั้นก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ใครที่กำลังหาร้านเติม VR Point ผมขอแนะนำร้าน Ex CASH เติมไว เติมได้ทุกราคา ราคาถูกของไม่มีหมด ปลอดภัย 100%วิธีการเติมและ Link ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาในส่วนแรกนะครับผมสำหรับหน้า patch นะ ใครที่สนใจจะเข้าไปอ่านรายละเอียดเองก็สามารถอ่านได้ใน Play Valorant หลักเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เขาอธิบายคร่าวๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาที่ Sage ก่อนเลย การ heal จะถูกลดลง 100 ในระยะเวลา 5 วินาที เป็น 60 ในระยะเวลา 5 วินาที และ heal ตนเองเช่นกันครับผม ลดจาก 100 เหลือ 60 ภายใน 10 วินาที ซึ่งมันเป็นผลเอฟเฟกที่ใหญ่หลวงมากนะครับสำหรับ Sage ปกติเวลาเราเลือดเหลือ 1 เนี่ยฮิวยังไงก็100แน่นอน แต่อาจจะรอสัก 5 วิ แต่ว่าหลังจากอัปเดต patch มาจาก 100 จะเหลือแค่ 60 ซึ่งถ้าเราเลือดเหลือ 5 แน่นอนครับ เราฮิวต่อให้รีวิวเสร็จ ก็จะได้แค่ 65 เพียงเท่านั้นเอง และก็ข้อ 2 นี้ฮิวตนเองลดลงจาก 100 เหลือ 60 แต่ว่าจาก 5 เป็น 10 วินาที ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากครับสำหรับหมอ แต่มันก็ปกตินะครับ เวลามีใครเล่นตัวไหนเยอะๆ ก็จะมีเหตุการณ์ nerf เกิดขึ้น ซึ่งการ nerf รอบนี้ทำให้ Sage นี่แบบ drop ความโหดลงไปมากนะ แต่ว่าต่อให้ drop แค่ไหนยังไงก็เป็นตัวที่ต้องมีในทีมอยู่ดีนะครับ ไปกันต่อที่ Slow Orb เอาง่ายๆเลยครับ ขนาดลดลง 30% ใหญ่แค่ไหนก็หายไป 30% ครับ การทำเช่นนี้จะลดพลังของ Slow Orb ลงเล็กน้อย และเพิ่มเจตนาในการใช้มากขึ้น ตอนนี้การใช้ Slow Orb โดยไม่ได้เจตนาเจาะจงครอบคลุมพื้นที่มากกว่า ที่ควรจะเป็นหากเล็งได้อย่างถูกต้อง ก็คือส่วนใหญ่คนจะ Slow Orb ไปลอยๆอ่ะติดก็ดีไม่ติดก็ดี แต่รอบนี้ด้วยปริมาณที่เล็กลง จะทำให้เขาโฟกัสในการเล็ง Slow Orb มากขึ้นนะครับ Barrier Orb ก็โดน nerf นะครับผม แต่ว่าราคาถูกลงนะครับจาก 400 เครดิตเหลือ 300 เครดิต อันนี้เป็นข้อดี เพราะว่า Sage เป็นคนที่ใช้เครดิตแพงที่สุดในเกมเลยนะ ในเรื่องของ skill ปืนนี่ Vandal Op อย่าหวังว่าจะได้จับถ้าคิวเขาเก็บมาไม่ได้นะฮะ การเสริมพลัง Barrier Orb กำลังจะก่อตัวที่ 400 HP หลังจากนั้น delay 3 วินาทีก่อนจะเสริมกำลังเป็น 800 นั่นก็หมายความว่าอันเก่าผมจำไม่ได้ว่า 800 HP หรือเปล่า แต่ว่าหลังจากนี้คือ 3 วิแรกจะเหลือแค่ 400 ถามว่าแตกต่างกันยังไงก็คือเมื่อตั้ง Barrier Orb ปุ๊บ จังหวะนั้นปกติเราต้องถอยทับหรือว่าจะ rotate ไปที่อื่น แต่ว่ารอบนี้ 3 วิแรกเรามีโอกาสให้ตัดสินใจว่าจะพังเข้าไปไหม หรือว่าจะ rotate อีกทีหนึ่ง เป้าหมายก็คือนี่เขาดีนะ บอกด้วยว่าทำไมถึง nerf ทำไมถึง buff เพิ่มการเล่นการโต้ตอบกับ barrier และลดความแข็งแกร่งของกำแพงเมื่อใช้แบบตอบสนองทันที อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ที่เขาอธิบายมาให้แบบนี้ด้วย Killjoy นะครับผม agent สาวเยอรมันคนใหม่ Nano Swarm ตัวเจ้าปัญหานะฮะ หลังจากที่มีคนร้องเรียนไปว่ามันโหดเกินไปนะฮะ เพิ่มการปิดท้ายสั้นๆ ก่อนที่ damage จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มการปิดท้ายสั้นๆ ก่อนที่ damage จะเริ่มขึ้น อ๋อ ก็คือหลังจากที่ปาไปแล้วอ่ะ มันจะมีเพิ่ม delay นิดนึง ก็คือในระหว่างที่กำลังจะระเบิดอ่ะ คนที่ยืนอยู่จะรู้ตัวแล้วก็โดนหลบทัน damage ต่อวินาทีลดลงจาก 60 เหลือ 40 ถือว่าเบาพอสมควรนะ คือแบบ damage หายไปเกือบครึ่งนะ ระยะของเสียงการซ่อนตัวจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เหมือน 1 วันหรือว่า 2 วันที่ผ่านมามันถูกการเพิ่มเรียบร้อยนะ ผมสังเกตถึงความแตกต่าง แต่ว่ายังไม่ออกเป็น patch ออกมานะครับ แล้วก็เนี่ยออกมาเป็นเรียบร้อยแล้ว คือเสียงปกติจะเงียบๆเลยนะ ตอนที่นางออกมาใหม่ๆสำหรับ Killjoy แต่พอตอนนี้ก็จะมีเสียงวือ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 ในระยะที่ไกลพอสมควรนะทำให้เรารู้ว่ามันมีคนตั้ง Nano Swarm หรือเปล่า Nano Swarm ของ Killjoy ต่อกรด้วยยากมาก มันควรจะเป็นเครื่องมือที่ฝังภายหลังและถ่วงเวลา โอเค ก็คือเพิ่มการ delay ของสกิล Nano Swarm อะ Turret ไม่ถูก Recon Bolt ของ Sova เปิดเผยอีกต่อไป สกิล Turret ก็ไอตัว bot ที่ยิงปืนให้เราอ่ะ ไม่ถูก Recon Bolt ของ Sova เปิดเผยต่อไป ก็คือ Recon Bolt ไม่สามารถตรวจเจอได้ แล้วก็ยิงไปตำแหน่งสุดท้ายของศัตรูที่ทราบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็คือ buff Turret นะ ไม่ถูก Recon Bolt สแกน แล้วก็นัดสุดท้ายจะแม่นขึ้น แต่ว่าผมเพิ่งออกจากแมตช์มาเมื่อกี้เอง แล้วก็อัปเดต patch ไปเรียบร้อยนะ Recon Bolt ก็ยังเจออยู่เลย อาจจะเป็น bug ภายในวัน 2 วันอาจจะมีการแก้ไข เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเวลาเราสแกนเจอ bot แน่นอนครับเราไม่เข้าแน่ๆ หรือถ้าเราเจอแต่เราจะเข้า ส่วนใหญ่เราจะเพิ่ม agent 2คนในการบุกคือ1 rush เข้าไป 2 ยิง bot แล้วก็เข้าต่อนะครับ แต่ว่ารอบนี้ถ้า Recon Bolt ไม่เจอจริงๆ อาจจะเพิ่มความยากในการบุกมากขึ้นนะ เพราะว่าจากที่จะเข้าไปคนเดียวแล้วเสียจังหวะในการเข้า site ได้มากขึ้นนะ ถือว่า buff ได้โหดมากพอสมควร Viper นะครับผมสาวน้อยที่ไม่ค่อยมีใครหยิบมันเล่นนะฮะ คราวนี้นางได้มีบทอาจจะได้มีบทบาทนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของวงการเกมนะครับว่า ตัวละครตัวไหนถูกหยิบมากก็จะถูก nerf ตัวละครตัวไหนไม่มีใครเล่นเลยก็จะถูก buff แต่ว่าจะ buff nerf ยังไงนั้นเป็นเรื่องของทางผู้พัฒนาเกมอีกทีนึง แต่ว่าเนื่องจาก Viper เป็นคนที่ถูกจับมาเล่นน้อยมากนะ เพราะว่าด้วย skill มีผลเสียกับเรื่องเพื่อนร่วมทีมพอสมควรทำให้การจะเล่น controller ที่เป็น Viper อาจจะเพิ่ม choice ในการไปเลือก Brimstone หรือว่า Omen ซะมากกว่านะ เพราะว่า agent 2คนนั้นยังมีบทบาทในการ movement ได้ดีพอสมควร ถ้าเทียบกับ Viper ที่มีผลกระทบกับเพื่อนร่วมทีม การ buff จึงเกิดขึ้น แล้วก็ต้องรอดูผลนะ ถ้าคนเล่นเยอะขึ้นก็อาจจะหยุดการ buff แต่ถ้าคนเล่นน้อยลงอยู่ดี ก็ยังมีการ buff ต่อเนื่องเรื่อยๆ Toxic Screen Toxic Screen ก็คือ skill ที่เป็นกำแพงอะนะ กำแพงพิษ สามารถวางได้ตั้งแต่ก่อนที่barrier จะเปิดอะอันนี้ถือว่าดีเซตได้ก่อนนะครับ แต่มันก็ข้อที่ไม่ดีก็คืออาจจะทำให้ศัตรูรู้ได้ว่าเราจะเซตมาทางไหน เพราะส่วนใหญ่เซตทางไหนก็ Viper ก็จะเข้าไปทางนั้นนะ ถ้าไม่ set fake ก็อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ Toxic Screen จะขึ้นตามความยาวได้เร็วขึ้น ทันทีที่เริ่มก่อตัว ก็ปกติก่อนที่จะขึ้นอ่ะ มันจะมีตัวหัวพิษของนางจะแบบแกลกแกลกแกลกก่อนที่จะกำแพงจะขึ้น แต่อันนี้จะเพิ่มเวลาให้เร็วขึ้นนะ อันนี้ก็จะมีเขียนรายละเอียดนะฮะ และก็การเสื่อมถอยของ skill ทั้งหมดจะไม่ส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมทีมอีกต่อไป ก็คือ damage ที่เกิดจากควันน่ะ จะไม่ลดเลือดเพิ่มนะ น่าจะรวมถึง ulti ด้วย แล้วก็ smoke ด้วย แล้วก็ Toxic Screen ด้วย แต่ว่าไอ้ Viper Pit ที่เป็นพิษลงพื้นอาจจะมี damage กับเพื่อนและตัวเองอยู่นะครับ ตอนนี้พื้นที่ของ Viper Pit แสดงแผนที่ย่อบน minimap แล้วเมื่อถูกใช้งาน คือก่อนหน้านี้ไม่มีตำหนิแสดงในแผน minimap นะว่ามี skill อยู่ตรงไหน ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่า Viper skill ตรงไหนนะครับ Breach นะครับผมเกิดการ buff อย่างรุนแรงนะฮะ คือปกติอะ Breach อะคล้ายๆกับ Viper เลย มันมีผลกระทบกับเพื่อนร่วมทีมมาก คนที่จะจับไปเล่นด้วยและดึงประสิทธิภาพออกมาได้ ถือจะเป็นทีมที่มีคุณภาพมาก ด้วยความเก่งของแล้วก็การมีทีมเวิร์คของคนอื่นนะ แต่ถ้าแบบอยู่ดีหยิบมันเลยโดยที่ไม่ใช่เพื่อนกันอะแฟชไม่โดยที่ไม่ call out ออกมาโดนเพื่อนเดือดร้อน fault line ออกไปโดนเพื่อนเดือดร้อนนะครับผมมันทำให้ไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นในแมตช์ปกติ ส่วนใหญ่จะเป็น pro player ที่จับมาใช้กัน ถ้าดึงความสามารถได้ถูกต้อง Flashpoint คือ skill ที่ยิงไปใส่กำแพงแล้วแบบมันจะจ้า เออเอาง่าย Flashpoint น่าจะรู้กันคือแฟชนั่นแหละ จากมี2ชาร์จจะเป็น3ชาร์จ ก็คือแบบโอ้โหแบบจากแฟชได้2ทีเป็น3ที ซึ่งแบบโหดมากๆจริงๆ ลดเวลาการปิดท้ายจาก 0.6 หรือ 0.5 ก็ปกติเวลายิง Flashpoint ออกไปจะนับ 0.6 วิ แล้วก็จะปิ้ง แต่นี่ก็จะเหลือ 0.5 ก็คือจะแฟชได้ไวขึ้น Rolling Thunder ก็คือจากที่เป็น Rolling Thunder ที่แบบชาร์จ ulti เขาอะจะตุ้ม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 ลดเวลาระยะระเบิดก็คือจะตุ้ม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 ระเบิดจะถี่ขึ้นไวขึ้นนะฮะ ก็คือ buff อีกนั่นแหละนะครับผม Sova ปรับกฎทางแรงดึงดูดฟิสิกส์บนผ้าคลุมของเขาอะเพื่อที่จะได้ไม่ถูกเจอได้ง่ายขึ้น ทีนี้เป็นเรื่องของอาวุธสำคัญอีกอะโอ้โหคลิปมันจะนานไหมเนี่ย เอาเนื้อๆแล้วกัน การอัปเดตการเล็งเป้าของลูกซองทั้งหมด เมื่อถูกยิง headshot ด้วยลูกปืนลูกซอง ระยะการเล็งจะต่ำ ระยะการเล็งจะต่ำกว่าอาวุธอื่นทั้งหมด อ๋อ ก็คือโดนยิง headshot แล้วก็ระยะการเล็งก็จะมีผลกระทบน้อยกว่านะครับ ในเรื่องของการ slow เนอะแล้วก็ Shorty ปืนโปรดของผมโดน nerf เรียบร้อย damage ลดลงจาก 9 เหลือ 7 ก็คือปกติ 9 เมตรถึงจะลด damage อันนี้จะเป็น 7 เมตรแล้วลด damage คูณ headshot คือปกติ damage คูณ 3 ที่ headshot ตอนนี้เหลือ 2 แล้วนะ เทียบเท่ากับ Judge และ Bucky เป้าหมายของเราคือการทำให้ Shorty ทำงานหนักขึ้นเล็กน้อยเพื่อสังหารศัตรูโดยกำหนดก็คือ nerf นั่นแหละ การ nerf Judge ค่าใช้ปรับราคาจาก 1,500 เป็น 1,600 เครดิต Vandal อันนี้สำคัญข้อสุดท้าย อันอื่นจะเป็นเรื่องของเล็กๆ น้อยๆ แล้ว Vandal ถูก buff ขึ้นนะครับผม fire rate จะจาก 9.25 เป็น 9.75 ก็คือจะยิงรัวขึ้นนะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage จาก 39 จากเป็น 40 สเปรย์เร็วขึ้น fire rate สูงขึ้น อัตราการลั่นกระสุนแรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม damage 1 ถามว่าที่เราเห็นอาจจะไม่ต่างมาก แต่ในความเป็นจริงต่างมากครับ คือในปกติของ Vandal คนที่เล่น Vandal เป็นนะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่สเปรย์ เขาจะ tap เอา tap ยิง tap ยิง tap ยิง แต่การปรับแบบเนี้ยจะทำให้ Vandal ถูกสเปรย์มากขึ้น คำถามคือเราสเปรย์ Vandal แล้วโดนเหรอ ใช่ไหมแน่นอนครับ คนที่เล่น Vandal คุมยังไม่เก่งมาก ไม่มีใครสเปรย์ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การเล็งหัวแล้วก็ยิงนัดเดียวให้ตาย แต่ว่าต่อให้สเปรย์ fire rate แรงขึ้นก็สู้การยิงนัดเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นการยิงเข้าหัวนัดเดียวก็ยังเป็นเรื่องที่ควรทำอยู่ดีนะครับ นอกเสียจากเป็น pro player ที่สเปรย์แล้วเน้นหัวเท่านั้น อย่างนั้นแหละคือผลแตกต่างแน่ ๆ นะครับ ผมคิดว่า pro player มีการเหมือนเป็นคลื่นลูกใหญ่ด้วยซ้ำไปของสำหรับ Vandal นะ คือปกติจะใช้ Phantom ในการสเปรย์หัวซะส่วนใหญ่ แต่คราวนี้มาเป็น Vandal แทน แต่ว่าถ้าโมเดลแบบนี้ไปอยู่ที่ Phantom อะ fire rate แรงขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage มันเป็นอะไรที่โหดมากสำหรับ Phantom นะครับผมอย่างอื่นก็จะเป็นพวกแก้ bug พวกเอฟเฟกอะไรพวกนี้นะสำหรับวันนี้ที่อัปเดต patch ขอจบการทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ดีใจมาก ๆ ที่คุณผู้ชมชมมาถึงตรงนี้สำหรับวันนี้ผม BoonBoo เคมมิ่งขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ